มังงะ LC ใหม่ของสยามที่โคตรน่าโดนในงานหนังสือปีนี้ เรื่องแรก Monkey Peak เห็นคนสนใจกันเยอะมากตั้งแต่เขาประกาศลิขสิทธิ์แล้ว พอมาได้อ่านก็คือไม่แปลกใจเลย เพราะว่ามันโคตรดิบโคตรเถื่อนสยดสยองสมกับที่หลังปกมันเขียนว่า 18 บวกจริงๆ เรื่องราวมันจะเกี่ยวกับกลุ่มบริษัทที่เขารวมตัวกันไปปีนเขา แต่ว่าดันไปเจอลิงตัวหนึ่งที่คอยตามล่าตามสับตามชำแหละแบบดิบโคตรโคตรเวอะหวะกันทั้งเรื่องแถมสภาพแวดล้อมบนเขานี่ยิ่งทำให้การหนียิ่งกดดันเข้าไปใหญ่อ่านไปลุ้นไปแบบมืดแปดด้านเดาทางไม่ออกว่าลิงมันจะมาจากไหนเป็นลิงจริง ๆ หรือเปล่าแล้วก็จะเอาตัวรอดกันได้ยังไงคือพีคสมชื่อจริงๆ เรื่องที่ 2 มือปราบปีศาจคิโยชิคุงอันนี้เห็นหน้าปกเท่ๆแบบนี้อย่าคิดว่าเขาจะบู๊กันแบบ taste ดีโป้งป้างเพราะว่าเนื้อหาข้างในเนี่ยมันเป็นการ์ตูนแก๊กแบบ 70% เลยเหลือไว้เท่อีกแค่ประมาณ 30%พอพระเอกเขาจะเป็น exorcist ที่คอยปราบปีศาจเรียนจบมาด้วยคะแนนระดับท็อปเป็นตัวตึงที่สุดในประวัติศาสตร์แต่ว่าพอออกงานจริงดันกลัวปีศาจแบบขี้หดตดหายแถมศัตรูที่ต้องมาปราบในวันแรกเนี่ยยังเป็นถึงราชาปีศาจซะอีกอ่านเรื่องนี้แล้วคือเหมือนเป็นไบโพล่าบทจะฮาก็คือไม่เหลือมากเลยแต่ว่าบทจะพังงาดพี่แกก็โคตรเท่และเรื่องสุดท้ายล่าคิวยักษ์เรื่องราวของยากุซ่าที่โคตรโหดเก่งสุดในเมืองจนถึงขั้นถูกบอกกันว่าเขาเนี่ยมียักษ์มาสิงสู่แต่ว่ายักษ์ตนนี้เนี่ยกลับโดนหักหลังจัดฉากว่าคิวลูกเมียตัวเองแถมยังโดนจัดการจนกลายเป็นคนหมดสภาพไปอีกซึ่งเขาจะแก้แค้นให้กับลูกเมียได้ยังไงก็ต้องไปติดตามดูกันเวอร์ว่าทั้งเรื่องอีกเช่นเคยเรื่องนี้เนี่ยคือเดือดสุดๆสมชื่อสยามดาร์กแน่นอนเห็นบอกว่ามีเวอร์ชั่นคนแสดงใน Netflix ด้วยนะใครเคยดูแล้วก็มาเม้นบอกกันได้นี่ก็เป็น3มังงะ LC ใหม่ที่น่าโดนของสยามในปีนี้นะครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยเล็งเล่มไหนกันไว้บ้างก็มาป้ายยากันได้นะ